ดาราสาวเคลียร์จริงไหม แม่เรียกสินสอดว่าที่เจ้าบ่าว300ล้าน ดาราสาวแก้มบุ๋มปรียาดามานั่งพูดคุยถึงเรื่องราวชีวิตก่อนจะเตรียมแต่งงานกับหวานใจหนุ่มรูปหล่อพี ทอกันตพรหานพาณิชย์ทายาทเจ้าของโรงพยาบาลชื่อดังในรายการซานิบ้าได้เบา ซึ่งในบางช่วงแก้มบุ๋มได้ตอบคำถามเกี่ยวกับสินสอดที่แม่ลีเรียกจากพี่พีทสูงถึง300ล้านว่าจริงหรือไม่ซึ่งแก้มบุ๋มตอบว่าแม่เอาสินสอด300ล้านจริงไหมเอาสัก500ล้านบาทได้ไหมคะให้มันจบจะได้เลิกทำงานหนูไม่ขอไข่ออ่าง500แต่หนูขอแค่70ล้านพอ หนูคิดไว้แล้วว่าหนูไม่ต้องทำงานแล้วชีวิตหนูใช้ชีวิตได้เรื่อยๆจนตายแต่ไม่ได้ขอเขาจริงๆนะคะ หัวเราะเขาอยากจะให้เท่าไรก็ทำเพราะเขาทำบ้านก็เยอะแล้วแต่ก็ขอบ้านเป็นชื่อหนูก็ดีเหมือนกันนะ งานแต่งยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะพี่พีทส่ง list งานแต่งมาว่าจะต้องมีอะไร ทุกวันนี้ยังไม่ได้เปิดดูเลยตอนนี้สิ่งที่ทำอย่างเดียวคือบอกพ่อบอกแม่ว่าไป list รายชื่อแขกมาว่ามีไอ คอนบ้างน่าจะแต่งกลางปีหน้าแต่ก็ยังไม่เคาะวันอยู่ดี ส่วนเรื่องลูกอยากจะมี4คนแต่เขาบอกว่าขอแค่2แต่เดี๋ยวค่อยไปเตาะเอามีให้ฉ่ำๆไปเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องอื่นให้วุ่นวายแต่ยังไม่ได้มีทันทีนะขอเว้นไปสักปีก่อน ขอใช้ชีวิตก่อนเพราะในชีวิตนี้ยังไม่เคยอยู่กับผู้ชาย24ชั่วโมงเลย ขอลองดูก่อนว่าสภาพจะเป็นยังไงบ้างเราอดทนกันมาถึงขนาดนี้แล้วจะอดทนอีกสักนิดได้ไหม เราไปก็ไปได้แต่เขาเป็นผู้บริหารแล้วคนก็จะพูดว่าไปนอนกับนางดาราคนนั้นมาแล้ว ถึงจะเป็นว่าที่ภรรยาแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เป็นนี่คะ คือไม่ได้รักนวลสงวนตัวขนาดนั้นหรอกเราอุตส่าห์วางตัวมาดีมากพ่อแม่เขาก็เอ็นดูเรา ก็วางตัวต่ออีกสักนิดนึงมันคงไม่เป็นไรหรอกถ้าเราเลือกที่จะแต่งงานกับคนนี้ต้องอยู่ด้วยกันไปอีก 20-30 ปีเดี๋ยวก็เหม็นหน้ากันไม่ต้องรีบ